สวัสดีจ้า ผมดาบดำนะครับ วันนี้ก็เห็นรูปนี้ แล้วมันก็มีแบบ มันคนไทยมันกดแชร์กันไปจะเจ็ดร้อยครั้งแล้ว แล้วก็ อืม เคยดูไอ้รายการคนอวดผีนะ ไอ้ดิวจิตสัมผัส ไอ้เจนยานทิพย์เนี่ย ผมดูแล้วผมก็ขำนะ มันเหมือนรายการตลกอะ ขำไอ้ตั๊ก ขำอะไรเงี้ย แต่ดูไอ้รูปนี้เนี่ย อื้อหือ คนมันแชร์ขนาดนี้นี่แสดงว่า มันไม่มีความรู้อะไรกันเลยไงวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าไอ้รูปแบบเนี้ยมัน มันจริงๆแล้วมัน ไม่มีทางที่มันจะถ่ายรูปแล้วเป็นอย่างนี้ได้เองหรอก ถึงจะอ้างว่ามันเป็นโทรศัพท์ทำ อะไรก็เถอะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อ่ะ ผม อันนี้เลย เอฟ สิบหก เอ้ย เอฟ สิบเก้า กำลังเติมน้ำมันเนี่ย อ่า มันเล็กไปรูปเนี้ย อ่ะ นี่ดีกว่า สเตล เราก็บันทึกรูปมา อืม อืม ฮะ อะไรวะ แล้วผมก็ใช้ Photoshop ซี เอส หก เปิด อ่ะ ได้แล้ว แล้วคราวนี้ก็ไปเปิดอีกรูปหนึ่ง ผมก็เอารูปพระ อ่า ถ้าพื้นสีขาวก็จะตัดง่ายหน่อย อันนี้การตัดง่าย นิมนต์หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปลบหลู่ศาสนาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า อืม เอาให้มันเผาๆหน่อยอะ ความเชื่อส่วนบุคคลก็เหอะ ผมก็ ทานเพลนรูปนะ อันนี้ เรากำหนดค่าตัวนี้ใหม่เป็นร้อยเลย โอเค ถ้าอยากให้เรืองแสงก็ทำจากตรงนี้เลยก็ได้นะ แต่ไม่ต้องอะเสียเวลา อืม กด Ctrl T ครับ สาเหตุที่รูปนั้นมันทำซีดๆเนี่ย เพราะว่ามันตัดไม่คมแบบเนี้ย ตัดแบบชุ่ยๆที่ผมบอกว่างานหยาบมากอะ เขาก็เลยไปทำแบบ <laughs> อ่า คราวนี้ จะเอาสามองค์เลยไหมล่ะ <laughs> อ่า อ่า อันนี้เอาไว้ตรงไหนดีอะ ตรงกลางนี่แหละ อ่ะ คราวนี้ enter อีก แล้วก็ที่ layer ตัวนี้เราก็เปลี่ยน opacity อ่า จางๆละ จางๆละ อ่า จางไปเดี๋ยวไม่เห็น อ่ะ โอเค เสร็จแล้วครับ คราวนี้เราเซฟไปก่อน ตัวนี้เรียกว่า Photoshop อ่า แล้วก็ทำการบันทึก layer รวมกันไปซะ layer ก็รวมแล้วผมก็เซฟ เซฟชื่อไฟล์ เอส ที ตัวนี้ปิดไปแบบไม่ต้องเซฟ นี้ผมก็ไปใช้ไอ้โปรแกรมขี้กาก P A I N T อืม ตัวนี้โปรแกรม Paint แบบ คลาสสิกเลยของ Windows เขาแถมมา ผมก็ไปเปิด เปิดไฟล์ เอส ที อ่ะ เนี่ย แล้วคราวนี้ผมก็ใช้ปากกาสีส้ม ไซส์เป็นเบอร์นี้ แล้วก็วงแบบเนี้ย เนี่ย ที่บอกว่าทำไมถึงใช้ <laughs> Paint วน เพราะจริงๆแล้วถ้ามันเป็น Photoshop เปิดอะวนอะมันจะออกมาดูดีกว่านี้ เออ เออ ไม่ต้องโชว์ <laughs> ประมาณนี้แหละ เนี่ย อ่า แล้วผมก็กดเซฟไปอีกที เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ ไปโพสต์ได้แล้ว อืม ผมเจ๋งกว่าอีกอ่ะ <laughs> เออ เอาดิ <laughs> พุทธคุณแรงกล้าเอาดิ โอเค บ๊ายบายครับผม